คู่สุดท้ายครับอ่าคู่สุดท้ายแล้ว อ่าคุณ P E N T O R บอกว่า แก๊งลีดแบมฟอร์ดอ๋อคริสแล้วก็ อ๋อฮาริสันแล้วก็ คัส โอเคครับคัสตันเย่ <laughs> คัสตันเย่หรือเปล่าครับน่าจะเป็นนี่มากกว่าผมไม่ถ้าเป็นตัวลุกของลีดอีกตัวหนึ่งที่ชื่อเหมือนอาหารนะฮะ อ่า ชื่อเหมือนอาหารผมกองกลาง อ่ะกลับไปที่ทางฝั่งลีดกันครับ ทางฝั่งลีด ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับ ลาฟินยาอ่าลาฟินยาครับผม นะแบมฟอร์ดลาฟินยาจัดไปได้เลย นะถ้ากองหลังยืนหนึ่งครับนี่เลย เป็นกองหลังที่ขึ้นมาเล่นเป็นกองกลาง ก็เป็นนักเตะที่หวังการทำประตูและแอสซิสต์ได้ฤดูกาลที่ทำแล้วสองประตูสองแอสซิสต์ครับ ยืนหนึ่งเลยครับแก๊งกองหลังตัว A ครับเจ้าเดิมฮะ นี่ครับโดยเฉพาะตัวนี้ก็เล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายครับเนาะ ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสองประตูครับ อ่าดักลาสนั่นแหละครับจัดไปครับนี่ฮะ ดักลาสตามนี้เลยแล้วก็นี่ครับแก๊งกองหลังชุดนี้ จัดไปครับแก๊งชุดนี้เลยครับในตำแหน่งกองหลังของลีดถ้าใครสนใจจะใช้บริการครับ ส่วนในตำแหน่งตัวรุกก็แน่นอนครับยืนหนึ่ง ยังไงก็ต้องยกให้แบมฟอร์ดครับ แบมฟอร์ด ลาฟินยา ใช่ไหมผมเลือกถูกตัวไหมตัวนี้ไม่ใช่ลาฟินยาลาฟินยาลาฟินยาอยู่ตัว R ตัวนี้ ดูหน้าก่อนอ่าใช่ครับลาฟินยาร้อนแรงครับ เอาเนี้ยทิ้งไปแบมฟอร์ดลาฟินยา คุณ แซด อี อี บอกว่าดักลาสโอเคครับนั่นแหละครับต้องเลือกครับถ้าจะใส่กองหลังของลีดก็ดักลาสก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ควรต้องพิจารณาลำดับต้นๆครับ คุณวันบอกว่าพี่ครับบูโน่กับแรฟฟอร์ด อ่ากับแรฟฟอร์ด ดีไหมครับแต่ดีครับผมนึกถึงแมนยูก็ต้องบูโน่ชื่อผมมาเป็นชื่อแรกๆเลยครับมาคัสแรฟฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าไว้วางใจอีกหนึ่งตัวครับนั่นแหละครับก็คือสองตัวนี้ ลาฟินย่าไม่ไม่น่าเจ็บนะครับผมเห็นข่าวของ เอ่อ เพราะเกมที่แล้วเนี่ย แกก็ลงเก้าสิบนาทีเต็มได้เห็นเดี๋ยวผมไปดูในในช่องข่าวของ Leeds United Thailand ผมเห็นว่าแวบว่า หรือว่าข่าวล่าสุดอัปเดตมันยังไงเดี๋ยวผมพูดแล้วก็เข้าไปดูเลยครับ เราเช็คข่าวกันสดๆตรงนี้เลยครับโอ้ในช่อง เอฟ พี อาร์ Fantasy Premier League Thailand นะครับกำลังไลฟ์อยู่เลยครับเดี๋ยวผมต้องไปดูนะครับนี่ก็ใช้เป็น พวก Fantasy Premier League นะคือใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงอ้างอิงจากใน ในกลุ่ม Fantasy ได้อ่ามาแล้วนี่ไงเจอพอดีเลย แบบนี้ผมขอดูหน่อยซิ ขอดูหน่อยซิ อัปเดตอาการของโรดริโก้ก่อนเป็นอันดับแรก โอเค แป๊บหนึ่งไม่เอาครับ ผมหาลาฟินยา งั้นผมขอ ให้ Google Touch System ช่วยผมอ่านหน่อยแล้วกัน นะครับ ผมไม่ได้พักทานน้ำด้วย อ่ะ Google ช่วยหน่อย อ่ะ เอาข่าวอ่านที่ขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทีมนิวส์อัปเดตจากการแถลงข่าวของบีเอลซ่าก่อนพบกับคริสตัลพาเลซอัปเดตอาการของโรดริโก้ก่อนเป็นอันดับแรกป๋าบอกว่าต้องประเมินอาการอีกครั้งจากทีมแพทย์แต่จากที่โรดริโก้เป็นคนอัปเดตผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนเอียนโพเวดาที่เจ็บข้อเท้าในแมตช์ ยู ยี่สิบสาม ก็อัปเดตทางอินสตาแกรมเช่นกันว่า ไม่ต้องซีเรียสแค่เล็กน้อย จากที่แอบตามข่าวลิสต์ผู้ป่วยของเราไม่น่าห่วงค่ะ ทุกคนเริ่มกลับมาอดัม ฟอร์ดอบอกเองว่าใกล้แล้วอยากลงสนามเต็มแก่โรบินคอกไปกายภาพที่ถอปอาร์คต่อเนื่องยอเรนเต้ต้องพักอีกสองสัปดาห์ป่าอัปเดตข่าวดีว่าเบอราดี้จะลงซ้อมกับทีมได้ในวันจันทร์และจะเริ่มเคาะสนิมกับ ยู ยี่สิบสาม ก่อนตามระเบียบนักข่าวถามว่าพอใจกับอันดับ สิบเอ็ด ไหมหรืออยากอยู่สูงกว่านั้น ป๋าตอบให้ต้องแปลสแปนิชเป็นอังกฤษและแปลเป็นไทยอีกทีว่าอันดับที่ดีเป็นผลของการเล่นที่ดี ถ้าอยู่ที่แปดแต่เล่นไม่ดี เพราะคู่แข่งพลาดเอง นั่นแย่กว่าการอยู่ที่สิบสองแต่เล่นดี อย่างไรก็ตามป๋าหวังว่าเราจะเล่นดีและจบฤดูกาลที่อันดับดีกว่านี้ เลขตัวเดียวไปเลยไหมป๋า ส่วนการรับมือพาเลซสรุปว่าป๋าเตรียมซ้อมรับลูกเซตพีซและลูกสวนกลับที่ซัดลีดตูมตูมตูมในนัดแรกที่ลอนดอน หวังว่าป๋าและทีมงานจะถอดบทเรียนแพ้ หนึ่งถึงสี่ แล้วกลับมาชนะได้แบบที่เรายัดเยียดความปราชัยให้เลสเตอร์ ป๋าให้ทัศนะเรื่องสภาพสนามที่เพิ่งปูย่าใหม่แต่ลื่นชิปเอาไว้ว่ามันดีขึ้นมากๆจากแมตช์กับไบรตัน อันนี้น่ารักนักข่าวบอกว่ารอยฮอดสัน เจ็ดสิบสาม แล้วป๋าละจะสู้ไหม ป๋าบอกว่าอีกตั้งแปดปีอะไรก็เกิดขึ้นได้แหนะมีแบ่งรับแบ่งสู้ที่ป๋าไปเข้าคอร์สติวภาษาอังกฤษอย่างจริงจังในฤดูกาลนี้เพราะเตรียมจะปักหลักที่ลีดส์ใช่ไหม
ก็น่าจะประมาณนี้ครับคิดว่า ลาฟินยา ไม่มีเอ่ยถึงนะครับในข่าวที่เห็นแวบๆนะครับพอดีเมื่อกี้กด ให้ Google Translate ช่วยอ่านผมไม่ได้ยินเสียงพอดีในเครื่องผมไม่ได้เปิดเสียงไว้แต่ที่ผมไปอ่านแวบๆก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาก็คงต้องฝากความหวังไว้ได้ครับแบมฟอร์ดลาฟินยาครับหรือยังไงเพื่อนๆลองตามข่าวอีกครับยังมีเวลาให้เพื่อนๆตามข่าวอีกหลายชั่วโมงครับ deadline คือหกโมงครึ่งวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณเทพพริศครับสวัสดีครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวอ่าคิดก็ได้ครับแต่ว่าในใจผมเนี่ยผมชอบ ยังแอบเชียร์ไปที่ นี่ฮะ ทางปีกด้านซ้ายครับสามตัวนี้ครับนะหรือถ้าใครจะเลือกอย่างที่เพื่อนเราแนะนำมาอย่างเป็น คิดนี่ก็ได้เพราะว่าแกรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยก็ลุ้นแอสซิสต์และการทำประตูได้ครับนะแต่ว่าในใจผมชอบลุกมันๆครับนะแบมฟอร์ดเอ้ยลาฟินยาแล้วก็นี่ครับ อืมยีที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แฮร์ริสันนะครับที่ข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็บอกมาว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับดังนั้น ก็ถ้าใครสนใจใช้บริการนักเตะของ ลีดก็จัดไปได้เลยครับทั้งตำแหน่งตัวรุกและตัวรับนะครับแล้วก็หน้าใส่ด้วยครับลีดประมาณนี้ครับส่วนที่สุดท้ายนะ คริสตัลพาเลซครับผมคริสตัลพาเลซ โอ้น่าจบที่สามชั่วโมงอีกแล้วครับนะ ก็คุยกันเรื่อยๆครับนะอาจจะ ไลฟ์ ยาวบ้างสั้นบ้างก็ต้องขออภัยครับนะอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆตอบคำถามเพื่อนๆครับช่วยๆกันครับนะเพลินๆครับ ฝากเพลินๆหรือถ้าใครอยากจะดูรายชื่อนักเตะที่เข้ามารับชมย้อนหลังยังไงก็กอข้ามสคริปต์ไปดู คู่ที่เราสนใจเลยก็ได้ครับรายชื่อนักเตะอ่ะผู้รักษาประตูมือหนึ่งฮะ ของคริสตัลพาเลซก็ประมาณนี้ครับ กองหลังนี่กองหลังชั่วโมงนี้นี่ครับที่ผมบอกกันนักเตะถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินก็อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่ น่าจะได้รับโอกาสลงสนามแต่ช่วงนี้แกหายไปครับดังนั้นก็อย่าเพิ่งเสี่ยงครับ โดยผมบอกเลยว่ากองหลังคริสตัลพาเลซชั่วโมงนี้ผมไม่กล้า ไม่รู้จะเลือกใครเลยครับโดยเฉพาะ ในตำแหน่งแบ็คนะฮะอยู่ๆ อยู่ๆ คู่นี้เขาก็กลับมาลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องอีกแล้วครับเนี่ยครับคู่นี้ กลับมาลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องอีกแล้วไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดครับปู่ลอยเลยทำเช่นนี้ นะครับเนี่ยครับก็สลับลงตำแหน่งแบ็ค เนี่ยครับคู่แบ็คซ้ายแบ็คขวานะฮะ ดังนั้น และช่วงนี้มี rotation ผมก็เลย ไม่แนะนำกองหลังของ ของ คริสตัลพาเลซและกันนอกจาก นอกจากตัวนี้ครับ เซนเตอร์เนี่ยแต่ถ้าแบ็คนี่ไม่แบ็คนี่ไม่อยากจะเสี่ยงเลยครับอ่าปิดนี้ไปก่อนมันจะได้ลกน้อยๆหน่อยปิดไปก่อน อ่าขอไปดูหน่อยคริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซเกมที่แล้ว นี่ครับที่ชนะนิวคาสเซิล ชนะนิวคาสเซิลเหรือเกมที่แล้วนี่ถูกอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยมันเกม week ที่เท่าไหร่ขอดูหน่อยสิ เกม อ่าถูกแล้วเกมที่แล้วชนะ ชนะนิวคาสเซิลมา คริสตัลพาเลซ อ่าเนี่ยครับดังนั้นดังนั้นถ้าเอาชัวร์ๆหน่อย เซนเตอร์ไปครับ นี่ฮะเซนเตอร์ไปครับก็สามตัวนี้กันแล้วกันครับส่วนตำแหน่งแบ็คเนี่ยผมไม่กล้าไม่กล้าเชียร์ครับเพราะว่า ไม่เดาใจปู่ร้อยไม่ถูกว่ากะจะกลับมาใช้ อ่ายังใช้เซนเตอร์คู่นี้เดิมอยู่หรือเปล่านะครับนะเนี่ยฮะหลังจาก ช่วงต้นฤดูกาลและหายไป หนึ่ง สอง ห้าเกมนะกลับมาลงตัวจริงยาวๆจากนั้นเกมที่สิบหกก็หายไปอีกห้าเกมกลับมาลงเกมที่ยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนนั้นนะผมก็จะเชียร์หลังๆไม่ค่อยแน่ใจกับตำแหน่งแบ็คแล้วครับเส้นเดียวกันกับคู่นี้ครับแบ็คซ้ายแบ็คขวานะครับคู่นี้เหมือนกันเลยครับ ปู่ร้อยเปลี่ยนคู่มาใช้แบ็คนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็นตำแหน่งแบ็คซ้ายเนี่ยแต่ช่วงนี้หายไปสองเกมแล้วดังนั้นก็เลยนี่ครับทั้งคู่เลยครับ ก็เลยใจไปเอาชัวร์ๆในตำแหน่งเซนเตอร์ดีกว่าสองตัวนี้ครับ แล้วก็ถ้าอยากจะใส่กองหลังของคริสตัลพาเลซก็อาจจะยัดประตูไปอีกตัวก็ได้ประมาณนี้ถ้าตัวรุกก็แน่นอนชั่วโมงนี้ วิลฟริดซาฮา นะครับเกมที่แล้วลงไปแค่เจ็ดสิบห้านาที นะลงไปเจ็ดสิบห้านาทีถูกเปลี่ยนตัวออกใช่ไหม ผมขอดูหน่อย อ่าถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ห้าสิบแปดแสดงว่ามีอาการบาดเจ็บผมคิดว่าแล้ววันนี้ก็ยังขึ้นสีเหลือง มีโอกาสลงสนาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ช่วงนี้บอลเตะถี่ก็ไม่อยากเสี่ยงก็ยืนหนึ่งในใจก็ยังคง นี่ครับ อ่าตัวนี้เลยครับ เอลเซ่เอเซ่เซ่เซ่สักอย่างเซ่เซ่ลงท้ายชื่อเซ่นี่แหละครับนะ นะเซ่เซ่แล้วก็ถ้ากองหน้า ก็คงจะต้องเป็น นี่ครับ หลังๆก็ถูก drop ไปอีก ปู่ลอยที่เอาใจปู่ลอยลำบากช่วงนี้คงน่าจะเป็นช่วงที่หานักเตะที่ลงตัวหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าบอลเตะที นะครับ โอ้โหเลย แต่ว่าถามใจผมนะช่วงนี้ถ้าสภาพทีมไม่มีวิลฟริดซาฮาโอ้ยคริสตัลพาเลซนี่หนักเหมือนกันนะครับเนี่ยดังนั้น อย่างที่เพื่อนๆบอกมาครับโดยเฉพาะเพื่อนๆแนะนำมาว่าลีดต้องจัดแล้วครับ ต้องจัดนักเตะของลีดเลยแบบนี้ฮะ โอ้โหทั้งเหลืองทั้งแดง ดังนั้นผมคิดว่า เบนเตเก้ได้ลงต่อเนื่องผมคิดว่าน่าจะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องครับจัดไปครับ เอ่อ บาร์โซยี่ครับไม่ใช่เบนเตเก้บาร์โซยี่ครับได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องเบนเตเก้มันตัวนี้ ดังนั้น อีกหนึ่งตัวแต่ก็ไม่น่าเลือกสักคู่นอกจาก นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยนอกนั้นในตำแหน่งตัวรุกก็คือ ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ครับนะแต่ก็เด็กคนนี้ก็รอวันมันระเบิดฟอร์มครับนะก็เหมือนกับลุกแม่ครับอารมณ์เดียวกันฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสามประตูกับสี่แอสซิสต์ครับ และแกรับหน้าที่ลูกนิ่งด้วย อีกหนึ่งตัว เลือกไม่ถูกครับเอาประมาณนี้คริสตัลพาเลซก็คือพยายาม ไม่รู้จะเชียร์อะไรครับต้องขอยอมฮะก็อาจจะเชียร์ประมาณนี้ครับนะคริสตัลพาเลซก็น่าจะครบทุกทีมและใจเพราะว่ามองเห็นสภาพนักเตะบาดเจ็บอย่างนี้ ใจมองไปทาง ทาง ลีดยูไนเต็ดเลยครับนะใจมองไปที่ลีดยูไนเต็ดเลย